สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปคู่มือการเล่นเกม Atlantica Online by ini three นะฮะ ก็ในสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะฮะ ตั้งแต่จุดเด่นรวมไปถึงวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ที่สนใจเกมนี้ทุกท่านนะฮะ อย่างแรกเลยเรื่องของอาชีพนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าเกมนี้มีลักษณะการเล่นแบบ Turn Based บวก Strategy นะฮะ ฉะนั้นตัวละครของเราจะบังคับได้สูงสุดถึง เก้า ตัวทีเดียวนะครับ ฉะนั้นทำให้แต่ละอาชีพเนี่ยจะมีการโจมตีที่ต่างกัน จะสังเกตได้ระหว่างที่เรากดดูตรงอาชีพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขวานนะครับหรือว่าปืนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเป้าหมายหลักที่เราต้องเล็งและจะมีเอฟเฟกต์โดนไปถึงตัวรอบข้างด้วยนะครับ อย่างอาชีพธนูก็จะเป็นยิงเดี่ยวนะครับ ในส่วนของอาชีพต่อมาที่เป็นปืนใหญ่นะครับ เวลาเรายิงแล้วก็จะเป็นลักษณะของกากบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าจุดเด่นในการโจมตีของอาชีพหลักที่เราสามารถเลือกเล่นได้นะครับ ในส่วนของ skill นั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตอนหลังหรือว่าเรียนเพิ่มเติมได้ ผมเลยยังจะไม่พูดคุยนะฮะ มีอีกอาชีพหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับ นั่นก็คืออาชีพเลื่อยนะฮะ แต่กดให้ดูไม่ได้เพราะว่าต้องมีอาชีพที่ผ่านมาทั้งหมดให้มาเลเวลหนึ่งร้อยก่อนนะฮะ ในส่วนของเพศตัวละครก็มีให้เลือกทั้งชายหญิงนะครับ ปรับแต่งทรงผมสีผมหน้าตาได้นะครับ ทีนี้จุดเด่นอย่างแรกเลยของเกม Atlantica นะครับ นอกเหนือจากรูปแบบการเล่นแล้วนั่นก็คือเรื่องของ Mercenary นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยบังคับสูงสุดได้ถึง เก้า ตัวรวมกับตัวหลักเราใช่ไหมฮะ นี่เรื่องของการ เก็บสะสม Mercenary นะครับ เข้ามาในทีมก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ก็ต้องบอกว่ายิ่ง Mercenary Level สูงก็จะยิ่งเก่งนะครับ ก็ฉะนั้นใครจะเลือกเล่นตัวหลักอะไรมาไม่ต้องห่วงนะครับ เราสามารถที่จะเอา Mercenary มาทดแทนได้นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของแผนที่นะครับ จุดเด่นเลยนะฮะอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลย เขาย่อโลกทั้งใบไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของเมืองที่ชื่อว่ากรุงเทพของเรานั่นเองนะครับ นอกจากกรุงเทพแล้วก็ยังมีเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเมืองดังๆอีกต่างๆหลายเมืองทั่วโลกเลยนะฮะ เป็นไงกรุงเทพเราสวยไหม ต่อมานะครับ เข้าสู่คู่มือการเล่นเลยนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ การรับส่ง quest นะครับ จะต้องเอ่อรู้เรื่องนี้ก่อน หลังจากเราสร้างตัวละครมาเสร็จนะครับ มันก็จะสามารถกดที่ quest นะครับ แล้วก็ตัวละครเราก็จะวิ่งไปที่จุดภารกิจแบบอัตโนมัตินะฮะ ในช่วงหลังๆ หลังจากผ่านโหมด tutorial ไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกดรับส่ง quest ได้ที่ตัวเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปหา เอ็น พี ซี นะครับ ข้อสังเกตอย่างแรกนะครับ เป็นจุดที่หลายคนมาติดมากตอนสร้างตัวละครใหม่นะครับ หลังจากส่ง quest นี้เสร็จนะฮะ ให้กดลูกศรเห็นไหมครับ อ่า ก็คือพูดง่ายๆครับ เวลาจะรับส่ง quest นะครับ พยายามกดลูกศรจึ๊บจึ๊บจึ๊บจนมันสุดนะฮะ แล้วก็กดสิ้นสุดหรือกดรับ quest ใหม่ จะทำให้เราเนี่ยดำเนิน quest ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาในเรื่องของ ระบบแบบคู่มือแบบคร่าวๆเลยนะฮะเพื่อไม่ให้การงงนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วมันงงนะฮะแนะนำให้กดซ้ายมือนะครับที่ My Info หรือว่า Game Info ก็ได้นะครับจะมีคำสั่งต่างๆมากมายหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงๆนะฮะให้กดดูตรงคำว่า Help นะฮะตรงนี้จะมีสอนหลายเรื่องนะฮะโดยเฉพาะปุ่มบังคับเบื้องต้นนะครับและปุ่มแรกที่ผมจะสอนเพื่อนๆนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการเปิดช่องเก็บของครับช่องเก็บของเกมนี้ให้กด Space Bar นะครับอ่าแล้วมันจะเปิดขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะเราสามารถที่จะเข้ามาเลือก เขาเรียกว่าติดตั้งนะครับยุทธภัณฑ์ได้นะฮะเวลาจะติดตั้งก็ให้คลิกขวานะครับพอดีเมาส์มันไม่เห็นนะต้องขออภัยนะครับคลิกขวากดสวมใส่นะครับการสวมใส่ยุทธภัณฑ์นั้นสวมใส่ได้ทั้งตัวละครหลักและ Mercenary ที่เรามีอยู่นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเกมนี้เนี่ยเราจะต้องหาของเผื่อลูกๆของเราด้วยนะครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องสำคัญมากคือเรื่องของการจัด formation ครับ formation เหมือนที่บอกนะฮะตัวละครเราจะมีทั้งหมดเก้าตัวให้ได้บังคับรวมตัวหลักแล้วด้วยนะครับการคลิกเข้าไปเพื่อย้ายตำแหน่งของมันเนี่ยเราสามารถทำได้แต่ตรงนี้การย้ายแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจัด formation ได้ก่อนที่เราจะเข้าไปเจอกับ monster นะครับจะเอาตัวไหนไว้ข้างหน้าจะเอาแท้งไว้หน้าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนนะครับสามารถจูนได้ตาม step การเล่นเลยนะครับการกดรูปดาบนะฮะจะเป็นการเลือกว่าให้ mercenary ตอนนั้นเนี่ย อยู่ใน formation เราแล้วจะโจมตีกับเราไหมนะครับส่วนการกดรูปหน้าทีวีนะฮะก็คือให้ mercenary ตอนนั้นเนี่ยโจมตีแบบอัตโนมัติรวมไปถึงการใช้ skill ด้วยนะครับคือแบบปล่อยเลยอ่ะปล่อยให้ลูกน้องมันตีมันเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวหลักเราทำไม่ได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะหลายคนน่าจะงงนะครับถ้าเกิด เข้าเกมนี้มาแล้วเจอ quest นี้เข้าไปนะครับ quest ที่เขาให้เก็บ mercenary ไว้ในคลัง คือกรณีที่เรามี mercenary เยอะๆนะฮะเราสามารถที่จะเลือกเก็บ mercenary เข้าไปไว้ในคลังโกดังของเราได้นะครับโดยไม่เป็นต้องไล่มัน ตะเพิดมันทิ้งนะฮะวิธีการก็คือเลือกนะครับขวาล่างก่อนแล้วก็กดเข้าไปที่ช่องเก็บของแค่นี้เองครับ ไม่จำเป็นต้องว่ากดยกเลิกอะไรโจมตีก่อนไม่ต้องนะฮะแค่กดที่ช่องว่างนะครับเลือก mercenary ต้องการจากขวาล่างเท่านั้นนะแล้วก็เลือกเก็บได้เลยเอาออกก็เหมือนกันครับ อ่าดูดูนะครับใส่ใหม่คลิกไปที่ mercenary ต้องการกดเข้าไปแล้วก็เวลาจะเอาออกก็กดมายังปาร์ตี้ครับอ่ามันก็จะเข้า formation เราแบบอัตโนมัติพร้อมโจมตีทันทีนะครับสำหรับในการต่อสู้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เดี๋ยวในเกมมันจะสอนอยู่แล้วนะฮะแต่ผม recap แบบเรียกว่า ย้อนให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันนะมันจะมีอีกหลายอย่างที่ต้องงงการโจมตีธรรมดาเราสามารถกดคลิกซ้ายที่ monster นะครับแล้วตัวละครก็จะโจมตีแบบธรรมดานะครับการคลิกขวาจะเป็นการใช้ skill นะครับตัวละครที่สามารถบังคับได้อันนี้ไม่ต้องมันจะไม่งงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นขึ้นเขียวๆให้นะครับตัวไหนมีเลขเขียวๆคือโจมตีได้ อ่าเวลาแต่บางทีจะเห็นได้ว่า เราเนี่ยอยากสมมุติเราอยากจะ move ในระหว่าง turn นะครับให้กดตัว D dog นะครับปุ่ม D dog นะแล้วเราจะสามารถ move ช่องตัวละครได้นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมจะเอาแท้งมาไว้ขวาก็ move ได้เลยนะฮะส่วนการจะให้ตัวไหนแบบเขาเรียกว่าป้องกันก็กดตัว G นะครับเป็นการกาดนั่นเองนะฮะแล้วก็จะทำให้ตัวละคร Mercenary อื่นที่มีพื้นอ่ามีตัวเลขขึ้นสีเขียวนะแต่ว่าไม่ถึงจุดบังคับเนี่ยก็จะสามารถบังคับตัวนั้นได้นะพูดง่ายๆคือเอา G ถ่ายครับถ่าย turn มาให้ตัวอื่นนะฮะคลิกขวาเป็นการใช้ skill นะครับเมื่อกี้ใช้ไปแล้วนะครับต่อไปเรื่องของการโจมตีแบบอัตโนมัตินะฮะถ้าเกิดเรากดที่ตัวละคร Mercenary เนี่ยเราจะเห็นรูปทีวีทางขวาเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถเข้าแบบโจมตีอัตโนมัติเหมือนด้านนอกนะฮะแต่ว่าอันนี้เรามาใช้ใน turn แต่ทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะสั่งโจมตีทั้งหมดนะฮะแทนที่เราจะคลิกทีละตัวเราคลิกที่ตัวละครหลักเราเลยนะฮะแล้วมันจะขึ้นรูปทีวีหลายอันนะฮะแล้วก็ กดทีเดียวนะครับ ลูกน้องเราจะตีเองทั้งหมด ก็เหมือนเดิมฮะยกเว้นตัวละครหลักนะครับตัวละครหลักเราจะไม่ตีนะครับฉะนั้นเวลาเรากด ตั้งแบบ auto เอาไว้ตัวละครหลักเราจะต้องทำการโจมตีหรือว่าเก็บของกันสักทีหนึ่งพูดง่ายคือเปิดฟลอร์นะฮะแล้วลูกน้องก็จะไฟตามนะครับนี่เห็นไหม แล้วลูกน้องเราก็จะตีตามหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ อ่าส่วนวิธีเก็บของนะฮะไม่ต้องมาคลิกเก็บทีละอันนะฮะกดปุ่มตัว X บนคีย์บอร์ดนะครับ <laughs> X เลยทีเดียวนะ X เส้นมาแล้วมันจะเก็บ auto ครับอันนี้คือเป็นฟังก์ชันในส่วนของการต่อสู้นะฮะ ทีนี้หลังจากที่เราต่อสู้จบแล้วนะครับบางที Mercenary เราอาจจะตายนะครับหรือว่าอาจจะเลือดลดนะครับวิธีการนะฮะก็คือกด นะฮะกดไปที่ Mercenary นะครับแล้วก็ชุบชีวิตเขาขึ้นมานะครับ ส่วนตัวที่เลือดลดนะฮะให้กดปุ่ม Space Bar นะครับแล้วเลือก แถบไปยังตัวที่เลือดลดอยู่นะครับแล้วก็หาไอเทมที่เป็น potion นะครับ แล้วก็คลิกขวาทำการใช้งานนะครับหรือเราจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าสายประหยัดนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่ม X นะครับเพื่อที่จะนั่งนะฮะนั่งได้ปุ่มเดียวกับเก็บของนะฮะนั่งจนกว่าเลือดจะเต็มนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นแบบ คร่าวๆในส่วนของการต่อสู้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อเลยครับ สมมุติว่าเราอยากจะ craft ของนะฮะแล้วเราไม่สามารถจะไปหาวัตถุดิบได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า monster ตัวไหนมัน drop อะไรใช่ไหมฮะวิธีการง่ายๆนะครับเข้ามาที่เมืองไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดนะฮะกดไปที่ปุ่ม Market แล้วพิมพ์ชื่อไอเทมที่ต้องการจะซื้อนะครับแค่นี้ก็สามารถที่จะได้ไอเทมสำหรับเอาไว้ craft แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ให้มานะฮะบางทีผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่าต้องไปหาไป drop ตัวไหนนะฮะก็เข้ามาที่เมืองกดไปที่ Market แล้วก็ซื้อนะครับตามตัวอย่างเลยนะฮะจะเป็นวิธีการง่ายที่สุดในการหาไอเทมเพื่อมา craft ส่งนะครับ และเมื่อเรานะฮะ craft จนเรียกว่า แต้มพอที่จะเลื่อนระดับได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ กดปุ่ม skill นะครับ แล้วก็นี่ฮะ move เนี่ย move to เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับ แล้วตัวละครเราจะวาร์ปมาหา เอ็น พี ซี แบบอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคุย เอ็น พี ซี ที่อยู่ด้านหน้านะฮะ ก็เลือกในหมวดหมู่ที่เราเรียนมานะครับ อย่างผมก็จะเป็น food นะตัวอย่างนะครับ ก็ทำการอัปเกรดมันครับ ก็เกมนี้ค่อนข้างจะเน้นการ craft ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ food ก็คือพวกยากินเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม mana อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงพวกชุดอาวุธหมวกอะไร คือมันจะแยกหมวดหมู่ชัดเจนนะครับ เกมนี้ผมแนะนำนะครับ ผู้เล่นใหม่ทุกคนควรที่จะศึกษาแล้วก็ craft ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะนอกเหนือจากเป็นไอเทมที่เราไว้ใช้เองเนี่ย mercenary เองเราก็ต้องการนะครับ ยิ่งเลเวลสูงแล้วก็ยิ่งต้องการไอเทมดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นไปด้วย craft ไปด้วยดีที่สุดนะครับ ต่อมาครับผมเรื่องของระบบหลักของ Atlantica ที่หลายคนแบบซูฮกและชอบมากนั่นก็คือเรื่องของระบบ Free League นั่นเองครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะฮะมันจะมาเป็นรอบนะ เขาก็จะประกาศทางขวาเห็นไหมฮะว่ามีลงให้ลงทะเบียนแล้วนะ แล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนได้ทันนะฮะเราก็จะถูกเขาเรียกว่าเข้าสู่การแข่งขันนะครับ ซึ่งเริ่มต้นมันจะเข้ามาที่ rank สิบแปดนะฮะ ระบบรู้สึกระบบนี้จะต้องเลเวลยี่สิบเอ็ดขึ้นไปหรือว่ายี่สิบประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมั้งเออยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วเมื่อทำการจับคู่ได้แล้วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเวลาลง Free League เนี่ยควรจะ อยู่ให้ห่างจากการต่อสู้นะควรจะมายืนเฉยๆรอเข้า Free League จะดีกว่าไม่งั้น มันจะสละสิทธิ์นะครับ หลังจากที่เขาจับคู่ให้เราแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวระบบจะทำการวาร์ปให้อัตโนมัติไปที่ arena นะฮะแล้วเราก็เจอกับคู่ต่อสู้ของเรานะฮะ สามารถที่จะคลิกขวาดูได้นะครับ เช็คได้ว่าเขาเนี่ยไอเทมอะไรเลเวลเท่าไหร่นะฮะมีตัวอะไรบ้างอยู่ใน formation นะครับซึ่ง Free League นะครับจะแข่งกันทุกๆ สาม ชั่วโมงนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้แล้วแต่ทีมงานนะฮะอันนี้ผมอ้างอิงจากข้อมูลเดิมนะฮะพอดีนี่มันอยู่ที่ช่วง closed beta นะครับ การต่อสู้ใน Free League จะเป็นการใช้ทักษะทั้งหมดเท่าที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยนะครับเรื่องของการขยับตัวนะฮะเรื่องของการบริหารเวลานะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ผู้เล่นที่ชำนาญนะฮะเขาจะมีการคำนวณไว้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะขยับตัวไหนใน turn ไหนนะฮะอย่างเช่นบอกว่าอ่าเราเราจะเอาธนูยิงเงี้ยเราก็เตรียมเตรียมคลิกที่อ่าตัวแถวหน้านะที่เป็นดาบอะไรเงี้ยให้กาดทิ้งไว้เลยนะเพื่อที่จะถ่ายถ่ายโอน turn นั่นแหละลงเข้าสู่ตัวที่เราจะเล่นนะครับ ก็คือแบบมันต้องใช้ทักษะในการบังคับค่อนข้างเยอะนะฮะปุ่ม D ในการสลับช่องนะต้องใช้ปุ่ม G ในการกาดต้องใช้นะครับคลิกขวาเพื่อใช้ skill ต้องมานะครับการวางแผนว่าจะเจาะเข้าตัวไหนยังไงอันนี้แล้วแต่ formation เพื่อนๆนะครับความสนุกของ Free League ก็คือตรงนี้แหละครับสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดในแต่ละวันนะฮะในการที่จะ craft ของนะครับในการที่จะเพิ่มเลเวลนะฮะการเก็บเกี่ยว mercenary ตัวใหม่ๆมานะครับสุดท้ายเราก็จะมาเล่นสนุกกับคนอื่นแบบนี้แหละครับแล้วการเล่นอย่างนี้ก็จะได้ทั้งความสนุกได้เพื่อนด้วยแล้วก็รวมไปถึงยังได้ฝึกเขาเรียกว่าได้ความมันแบบสุดๆด้วยนะครับนี่แหละนะฮะเลยเป็นระบบเด่นหนึ่งของชาว Atlantica ที่พูดถึงปุ๊บนะต้องนึกถึง Free League ก่อนเลยนะครับ จริงๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะฮะยังมีเรื่องของเทคนิคการเล่นอื่นๆอีกมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปั๊มเลเวลให้กับตัวละคร main หลักนะครับการทำ quest เอา Mercenary ตัวสำคัญนะครับซึ่งถ้าจะไม่พูดตรงนี้ก็คงขอยกยอดไว้ไปในครั้งหน้าแล้วกันเพราะว่าอันนี้ต้องการที่จะเกริ่นนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับหรือว่าคนที่สนใจแล้วไม่รู้ว่าเกม Atlantica เนี่ยมันเป็นเกมยังไงนะครับแล้วก็ลองมาเล่นแล้วอาจจะมีแบบงงๆนิดนึงว่ามันเกมมันยังไงวะนะครับก็เลยอยากมาทำคลิปนี้ออกมานะครับเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นเกมนี้อย่างสนุกนะฮะเข้ามาแล้วก็มีความประทับใจนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะฮะระวังให้ดีนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็น่าจะปิด Close Beta ไปแล้วนะครับเพราะ Close Beta จะปิดวันที่สามผมอัดคลิปวันที่สองนะครับถ้าใครเล่นทันก็โชคดีนะฮะแต่ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับจะมีการเปิด Open Beta อีกครั้งในช่วงราวๆภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับปีหกสิบนี้นะครับใครมาดูคลิปทีหลังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนถ้าใครเห็นแล้วอยากจะเล่นนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับยังวันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ติดตามรับชมมันจะตะกุกตะกักตอนจบนะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเอาไว้เจอกับคลิปดีๆของเกม Atlantica ไว้ใน part หน้านะฮะแล้วพบกันสวัสดีครับบ๊ายบายครับ